สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะฮะผม DakieGameZ นะฮะอ่ากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ Minecraft ในซีรีส์ SkyBlock Hardcore Survival นะครับอ่า part ที่สี่กันแล้ว yeah part ที่สี่กันแล้วโว้ย <laughs> เอาแบบล็อกๆกันเลย เนี่ยฮะโอเค ก็ part นี้เราก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลยเนาะอืม โอเค ก็ part ที่แล้วเราก็ได้ทำการ spawn สัตว์นะฮะ แต่ก็ fail ไป <laughs> ก็ spawn สัตว์แล้วก็ fail ไป ก็ไม่เป็นไรฮะ part นี้เราก็กันต่อฮะ อ่า ก็มีคอมเมนต์จาก part ที่แล้วนะฮะ บอกว่า เอ่อ เอ่อ ต้องมีพื้นที่บล็อกหญ้าให้เยอะกว่านี้นะฮะ ต้องมีพื้นที่บล็อกหญ้าให้เยอะกว่านี้ ซึ่งตอนนี้เรามีพื้นที่บล็อกหญ้าเพียงแค่นี้เอง มีหน้าแหละมันไม่เกิดนะฮะ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับสำหรับพื้นที่บล็อกหญ้าว่ามันเกี่ยวกับการเกิดของสัตว์ เอาต้นไม้โต ต่อหน้าต่อตา โอ้โห ตัดเลยครับจังหวะนี้ โตกันแบบต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย โอ้โห โอเค <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า หรือเขาพูดมามันจริงไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า อ่า ขอถังน้ำมาหน่อย เดี๋ยวขอเก็บอีเจ้านี้ก่อนนะฮะ เราจะขุดดินนะฮะ แล้วเราก็มีลาวาอีกนี่หว่า แล้วเรามีถังกี่ถังอะ มีถังเดียว อืม ถ้างั้นก็เอา เอาน้องน้ำฝากไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เอาน้องน้ำฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็เอาน้องน้ำฝากไว้ตรงไหน เอาน้องน้ำฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะ น้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ เอ่อ ตักลาวา เออ ลืม โอเค ตักลาวา แล้วก็ขุดหินตรงนี้ออก โอเค เอาต้นไม้โตอีกแล้ว โอ้โห โตไวจริงๆ นะ สุดยอดไปเบย ตอนนี้ก็มีไม้ใช้อย่างไม่ขาดแคลนนะ มีไม้ใช้อย่างเพียงพอนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไม้ครับตอนนี้ <coughs> โอเค อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดดินกันนะฮะ เพื่อจะไปทำให้มันเป็นบล็อกหญ้านะครับ เอาโตอีกแล้ว ขี้เกียจตัดแล้ว <laughs> นะฮะ โอเค แล้วก็มาขุดหญ้ากันเลยครับ เอ้ย ขุดดินกันเลย เออ ขุดหญ้ายังไงเนี่ย โอ้โห โอเค ได้มากี่ก้อนแล้ว ได้มาหกก้อนแล้วฮะ โอเค โอเคครับ อืม โอเค ก็ยังเหลือ อืม ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน เอาดินมา สิบห้า สิบหก ก้อนแล้ว อืม ตรงนี้เป็น bedrock เพื่ออะไร ไม่รู้ฮะ ก็ปล่อยไว้ฮะ โอเค เอามา อ่า เอามา แล้วก็เอา เดี๋ยวต้องขุดตรงนี้ไปด้วย อ่า เอาดินฉันมา อย่าเอาดินฉันไป เอาไม่ได้ เอากำ อย่าเอาดินฉันไป โอเค ได้มา ยี่สิบสอง อ่ะ ยังเหลือไว้ ยังเหลือ โอเค อ่าฮะ ยี่สิบสี่ ฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันเลยทีเดียว โอเค ก็โอเคครับ ขึ้นสู่เกาะของเรา แล้วก็ตรงนี้ก็ อืม ให้มันเป็นที่ปั๊มหินของเราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็เอา เอาน้องลาวานะฮะ ไว้ที่เดิมเดี๋ยว เออ น้องลาวา น้องลาวาของเรานะครับ โอเค แล้วก็ต้องเอาน้องน้ำ เฮ้ย มีแอปเปิล โอเค ขอบคุณครับ น้องน้ำเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ น้องน้ำมา โอเค มาทำหน้าที่ของเธอต่อไป น้องน้ำลงไป โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ขุดออกก่อน อ่าฮะ แล้วก็ เอ่อ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค เราก็มาทำการขุดหินออกแล้วก็ปูดินแทนนะฮะ ให้มันกลายเป็นบล็อกหญ้านะครับผม ก็เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าสำหรับคอมเมนต์ใน part ที่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็มีน้ำด้วย โอ้โห สุดยอด อืม อ่า ยี่สิบก็เหลืออีกยี่สิบก้อนครับ โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ แตก ซะเลย เอ่อ ปึบ ปรับ โอเค เหลืออีกทั้งหมด สิบสี่ ก้อน แล้วก็ pickaxe เราแตกแล้ว ในนี้มีหินไหมครับ มีหินอยู่ แปด อัน ก็ขอมา สาม อัน แล้วก็ไม้อีก สอง อัน โอเค เอามาทำเป็น stick แล้วก็ pickaxe หนึ่งอัน โอเค เยี่ยม มา มาทำกันต่อฮะ โอเค เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้เลยกัน อืม อ่าฮะ แล้วก็ วางไป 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 โอเคเลยฮะ อ่า ตรงนี้ก็ ช่างมัน อืม อือฮึ อือฮึ อืม ตรงนี้ เหลืออีกสิบก้อน ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงไหนอีกอะตรงนี้แล้ว ตรงนี้แล้วกัน นะฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า ปึ๊บ ปับ ปึ๊บ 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 เหลืออีกสองฮะ เหลืออีกสอง เอ่อ เอาไปไว้ตรงไหนดีเนาะ อีกสองอัน โอเค เก็บไว้แล้วกันนะ ก็น่าจะพอแล้วล่ะสำหรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ขวางหูขวางตาเหลือเกิน <laughs> นะครับ อ่า โอเค อืม โอ้ย โอเค นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มีพื้นที่แล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปยืนรอให้มอนมันเกิดนะฮะ โอเคครับ ก็ทำตามแผนเดิมฮะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวขอเอา โอเค เอานี้ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ทำ touch นะฮะ หนึ่งอัน โอเค ไปครับ ไปรอนะฮะ รอให้มอนมันเกิด ให้ เอ่อ พวกสัตว์เกิดนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวอะไรเกิดนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอ เอ่อ หินมาสักก้อนหนึ่ง แล้วก็ อืม เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ปักท็อตสักอันหนึ่ง โอเค เพื่อความสว่าง ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ ยังไม่มีตัวอะไรเกิด โอเค ไม่เป็นไร รอต่อไปฮะ <coughs> โอเค วันนี้นะฮะ ก็เป็นวัน ที่ห้าธันวาคมนะฮะ ซึ่งก็คือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะครับ โอเคฮะ ก็เป็นวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะฮะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี <laughs> ก็ถ่ายมัน hardcore นี่แหละนะ <coughs> ก็วันนี้นะฮะ เออ ก็ขออวยพรนะครับ ให้ เอ่อ ลูกๆ พ่อลูก เอ่อ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณลูกทุกคนนะฮะ มีความสุขกันทุกคนนะฮะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะฮะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมไป บอกรักพ่อแล้วก็กราบเท้าพ่อกันด้วย โอ้โห เกิดกันแบบ ต่อหน้าต่อตา หันหลังเลยครับ โอเค ก็อย่าลืมไปบอกรักพ่อแล้วก็กราบเท้าพ่อกันด้วยนะครับ อ่า เพื่อจะแสดงถึงความกตัญญูของเรานะ ก็อย่าลืมวันนี้เป็นวันที่ห้าก็เป็นวันพ่อนะ ก็ทำดีเพื่อพ่อนะ ทำดีคิดดีทำดีเพื่อพ่อเราพ่อหลวงแล้วก็เพื่อ พ่อแม่เพื่อแม่เพื่อทุกๆคนนะฮะ โอเค ก็ไม่รู้จะอวยพรยังไง <laughs> นะครับ อ่าฮะ ตอนนี้คือ มี ซอมบี้เกิด มีซอมบี้เกิด แล้วก็มีซอมบี้ ทำไมมันไม่มีสัตว์เกิดล่ะครับ ฮะ ซอมบี้ ทำไมสัตว์ไม่เกิดฮะ ซอมบี้ ทำไมสัตว์มันไม่เกิดฮะ ทำไมสัตว์มันไม่เกิด ตอบเรามา เดี๋ยวนี้ ต้องรอต่อไปฮะ ต้องรอกันต่อไป สักวันมันก็ต้องเกิดมาแหละนะ มันต้องมีสักวันนั่นแหละ ที่สัตว์มันต้องเกิดมาให้เรา ยังเงียบอยู่ครับ มีซอมบี้อีกแล้ว ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ มีตัวเดียวเลยเหรอ มาคนเดียวเลยเหรอครับ อู้มีสองฮะ โอ้โห มากันเป็นคู่มาเป็นทีม สวัสดีครับ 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 โอเค มันไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ สเกลอะไรเงี้ย creeper อะไรเงี้ย <laughs> มีแต่ซอมบี้เหรอ ทำไมสัตว์ไม่เกิดเหรอครับ หรือเราต้องรอไปเรื่อยๆเหรอ หรือยังไง ผมใจร้อนนะเนี่ย โอเค เรามารอกันแบบใจเย็นๆดูบ้างนะฮะ อ่า พานี่เราต้องใจเย็น วันพ่อแห่งชาติ เราต้องใจเย็นครับ อ่า รอให้สัตว์มันเกิด นะ เงียบเลย เงียบเลย ใกล้เช้ายังครับ สัตว์เกิดเถอะ ตัวอะไรก็ได้ หมูจะหมูจะวัวจะแกะจะไก่ จะแมวจะหมาอะไร เกิดเถอะ มันจะเช้าแล้วนะ จะไม่เกิดจริงเหรอ เงียบเลยฮะ จังหวะนี้ หรือเราอยู่ใกล้เกินไปหรืออยู่ห่างเกินไป ถอยสักนิดนึง โอเค เงียบ โอ้ โอ้โห โอ้โห แล้วมันไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเหรอ ฮะ เซ็งแป๊บ อืม เกิดเถอะ มีแต่ monster อ่ะ อื โอ้ย bye bye creeper โชคดีนะนาย ซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้นี่มันฉลาดเนาะ มันไม่โง่เหมือน creeper เลยเนาะ ซอมบี้นี่มันก็ฉลาดเนาะ สวัสดีเอ้ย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 เกือบแล้วไง เกือบแล้วไง เกือบแล้ว เฮ้ยแครอท ไม่ทันครับ โอ้ยไม่ทันแครอทไม่เป็นไร ซอมบี้เกิดตรงนู้นด้วย โอเค ไฟมอนเลยวันพ่อ โอเคไม่เป็นไร อืมทำไมไม่เกิดฮะทำไมไม่มีสัตว์เกิดซอมบี้ตอบฉันมา มันไม่ตอบครับ ทำไมไม่มีสัตว์เกิดอ่ะ มันจะเช้าแล้วนะ มันจะเช้าแล้วนะเว้ย เฮ้ย เกิดเถอะ เราต้องใจเย็น เราต้องใจเย็น เราต้องใจเย็นอ๋อ เราต้องใจเย็น อืม มันจะเช้าแล้วนะครับ จะไม่มีตัวอะไรเกิดไหนเลยครับ หรือว่ามันจะเป็นการรอที่ไร้ค่า ไม่ เราต้องมีหวัง เราต้องมีความฝัน เราต้องมีความหวัง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเหรอ โอ้โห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  โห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  ไม่มีตัวอะไรเกิดจริงๆครับ โอเค ไม่เป็นไร มันคงต้องขยายบล็อกหญ้าละมั้งเนอะเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นบล็อกดินอยู่นะครับ อ่า แสดงว่ามันต้องทำให้ดินนี่กลายเป็นหญ้ากันก่อน แล้วสัตว์มันถึงจะเกิด สินะ คงต้องเป็นอย่างนั้นสินะ คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เป็นการรอที่นะ ให้ฉันรอแล้วได้ไร รอเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็เดี๋ยวจะรอให้ให้หญ้ามันเต็มนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเรามาดูอีกทีว่ามันจะมีสัตว์เกิดหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ ก็สุขสันต์วันพ่อครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอปืนฮะ บ๊ายบาย อุ้ย เกือบเดินลุ่ง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สุขสันต์วันพ่อฮะ I love father โอเค.